การประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ปีการศึกษา 2563 นางพิศมัยขาทิพาที ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนจตุรพักษ์พิมานรัชดาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา101 ข้อมูลส่วนตัว ข้าพเจ้า นางพิศมัยขาทิพาที อายุ 53 ปี อายุราชการ 10 ปี คุณวุฒิ วุฒิปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกศิลปศึกษา จากสถาบันวิทยาลัยครูเลย ข้าพเจ้ามีชั่วโมงการสอนตามตารางสอน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ดังนี้ ชั่วโมงการสอนตามตารางสอน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 มีดังนี้ ชั่วโมงการปฏิบัติงาน ปีการศึกษา 2563 รวม 1,034 ชั่วโมง ข้าพเจ้าไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย และไม่เคยถูกลงโทษทางจรรยาบรรณวิชาชีพ การพัฒนาตามหลักเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด ข้าพเจ้าเข้ารับการพัฒนาตามหลักสูตรการอบรมออนไลน์ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับครูมัธยมศึกษา ปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 จำนวน 20 ชั่วโมง งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ หัวหน้าเวรประจำวันจันทร์ หัวหน้าศูนย์พัฒนากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ม.ปลาย หัวหน้างานห้องเฉลิมพระเกียรติ รัชกาลที่ 9 ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 1.1 การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้า วิเคราะห์หลักสูตร ปรับประยุกต์หลักสูตร ประเมินผลการใช้หลักสูตร นำไปจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ และสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำ เป็นพี่เลี้ยงและที่ปรึกษาด้านหลักสูตร ตัวชี้วัดที่ 1.2 การจัดการเรียนรู้ การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาท้องถิ่น และเหมาะสมกับผู้เรียน ประเมินการใช้หน่วยการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำ เป็นพี่เลี้ยง และเป็นที่ปรึกษาด้านการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การจัดทำแผนการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้และผู้เรียน มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ มีบันทึกหลังการสอน และนำผลมาปรับประยุกต์แผนการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพสูงขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำ เป็นพี่เลี้ยง และเป็นที่ปรึกษาด้านการจัดทำแผนการเรียนรู้ กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบเทคนิคและวิธีการที่เน้นวิธีการปฏิบัติมีความหลากหลาย ใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้ การวัดผลและประเมินผลตามแผนการจัดการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงให้มีคุณภาพสูงขึ้น คุณภาพผู้เรียน จำนวนผู้เรียนไม่น้อยกว่า75%มีผลการพัฒนาคุณภาพ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ 1.3 การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ ประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ 1.4 การวัดและประเมินผล ข้าพเจ้าสร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสม มีการประเมินผลตามสภาพจริง มีการประเมินคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำ เป็นพี่เลี้ยง และให้คำปรึกษาด้านการวัดและประเมินผล ตัวชี้วัดที่ 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าใช้กระบวนการวิจัย หรือดำเนินการวิจัยในการสร้างองค์ความรู้ใหม่ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพปัญหา และความต้องการจำเป็น ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัย และมีความสุข ส่งเสริมให้ผู้เรียน เกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิต และทักษะการทำงาน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียน มีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เสริมแรงให้ผู้เรียน มีความมั่นใจในตนเอง สามารถพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียน ในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ส่งเสริม ป้องกัน และแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชาอย่างเป็นระบบ ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นผู้นำ ด้านที่ 3 การพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าจัดทำแผนพัฒนาตนเอง และดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการจำเป็น นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นผู้นำ 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกันในระดับสถานศึกษา หรือระดับเครือข่าย หรือระดับชาติ นำความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน สร้างนวัตกรรมที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นผู้นำ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ